สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ วันนี้ก็มีคลิป มาแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยอีกเช่นเคยนะคะ ก็มีรายการเดิมๆนะคะ รายการเดิมๆยังไม่มีเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แต่ก็เป็นรายการเดิมๆที่มีอยู่นะคะ ที่ยังแบ่งปันไปไม่หมดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆที่ให้การสนับสนุนนะคะ บูชาวัตถุมงคลไป แล้วก็ขอบพระคุณพี่ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ สวัสดีพี่ที่รับชมนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยกัน อีกเช่นเคยเนาะเดี๋ยวเริ่มรายการแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็น ภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายของหลวงพ่อเนาะ เป็นภาพถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นภาพถ่ายช่วงนี้ที่มีอยู่นะคะ แล้วก็เหรียญโลกนะคะ อันนี้เป็นรดน้ำมนต์ปี 64 นะคะ เป็นยันดวงแบบนี้นะคะ ประกันแท้ให้นะคะ ประกันแท้ให้ออกจากวัดโดยตรงนะคะ องค์นี้แบ่งบูชา 390 บาท แล้วก็องค์นี้เป็นฉากตะวันนะคะ ฉากตะวันปี 63 ปี 63 จะยังไม่มีแผ่นตะกรุดนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มทำปี 64 เนาะ อันนี้ก็เป็นฉากตะวัน 450 บาทจ้า แล้วก็องค์นี้เป็นหลังพระพุทธปี 65 นะคะ ของปี 65 ข้างหลังจะเป็นยันตุ๊กตาแบบนี้นะคะ เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อ อันนี้แบ่งบูชา 550 บาทจ้า แล้วก็รายการต่อไป องค์นี้เป็น นั่งเต็มองค์นะคะ นั่งเต็มองค์ เป็นภาพสีนะคะ อันนี้ก็ออกปี 64 นะคะ 390 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะ ยังมีแบ่งอยู่ แล้วก็รายการต่อไป เป็น ยันคู่ มงคลถาวรนะคะ นี่เป็นมงคลถาวรปี 55 รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกจะไม่มีต่อโค้ดนะคะ ข้างหลังจะไม่มีสายสิญจน์นะคะ จะมี เป็นจีวรกับยันเท่านั้นนะคะ ถ้ารุ่น 2 จะมีสายสิญจน์ รุ่น 2 จะมีสายสิญจน์แบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เลี่ยม <coughs> องค์นี้แบ่งบูชาในราคา จำราคาไม่ได้ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง องค์นี้ 400 บาทนะคะ 400 บาท มงคลถาวรปี 55 นะคะ เป็นมงคลอย่างถาวร แล้วก็นี้ออกวัดเดิมบางปี 62 ผ่าหวายเงิน ผ่าหวายทองนะคะ มีตอก ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นี่ออกวัดเดิมบางปี 62 นะคะ รุ่นกตัญญูปี 62 วัดเดิมบาง แล้วก็มีลายเซ็นของ พระครูด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้แบ่งบูชาองค์ละ 350 บาทนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยพบเห็นแล้วเนาะ เพราะว่าเริ่มเก็บกันแล้วนะคะ แล้วก็รายการต่อไปเป็นพับเพียบ อันนี้ออกวัดดอนประดู่นะคะ ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะคะ ออกวัดดอนประดู่ปี 62 เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็แบ่งบูชาในราคา 250 บาท รายการต่อไปเป็นนั่งกระดานปี66นะคะ นั่งกระดานปี66เป็นข้างหลังเป็นแผ่นทองแดง แผ่นตะกั่วนะคะ อันนี้ก็แบ่งบูชา250บาท หลังฝา เป็นของปี66นะคะ ทำน้ำมนต์ อันนี้ของปี66เนาะ อันนี้แบ่งบูชา250บาทนะคะ ต่อแอคนะคะ ต่อแอค แล้วก็ฟิล์มเขียว ฟิล์มเขียว ฟิล์มม่วง อะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาเรียกฟิล์มเขียว ฟิล์มม่วงกันนะคะ องค์นี้นะคะ แบ่งบูชา650บาท 650บาท ครึ่งองค์นะคะ ประกันแท้เนาะ ออกจากวัดโดยตรงเลย ราคาตามกระแสเลย องค์นี้ขอตามกระแสหน่อยนะคะ ราคาร้อนแรงมาก ยันคู่กับครึ่งองค์นะคะ ร้อนแรงทุกปีเลย650บาทต่อแอคนะคะ แล้วก็รายการต่อไป เป็นพระ มหาเสน่ห์ เมตตามหาเสน่ห์ มหานิยมนะคะ นี่เลยต้องขุนแผน ขุนแผนย้อนยุครุ่นแรกนะคะ ของวัดโฆสิตารามโดยตรงนะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทนะคะ ปี66 มวลสารอัดแน่นเลย มีมวลสารเดิม มวลสารเก่าของหลวงพ่อด้วยนะคะ ที่ทันยุคเนาะ แล้วก็แหวกม่าน แหวกม่าน แหวกอุปสรรค นะคะ นี่เลย องค์ที่เลี่ยมไปแล้วนะคะ องค์ที่เลี่ยมมีพี่ใจดีบูชาไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวถ้ายังไม่มีใครบูชาก็จะเอามาเลี่ยมแบ่งปันอีกเนาะ องค์นี้ยังไม่เลี่ยมนะคะ แบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทนะคะ องค์ที่เลี่ยมนั้นปล่อยไป 1,350 บาทนะคะ พี่เมตตาปิดไปแล้วนะคะ เอาไปขึ้นคอผู้หญิง อันนี้เพิ่งประสบการณ์หมาดๆเลย ประสบการณ์กับตัวเองนะคะ รถมอไซค์พ่วงตีลังกานะคะ แต่ที่เห็นผลชัดเจนก็คือหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ลูกชายเนาะคล้องยันมงกุฎพระพุทธเจ้าไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ส่วนเอเองเนี่ยคล้องแหวกม่านนะคะ ก็มีหนามข่วนนิดหน่อย ลูกสาวของสมเด็จสมอเก้านะคะ ก็โดนท่อดาดขานิดเดียวนะคะ เป็นไม่มาก แต่รถนี่ตีลังกาหลายตลบเลยนะคะ อยู่ดีๆรถก็เกิดขัดข้องนะคะ แล้วรถเลี้ยวไม่ได้นะคะ หักไม่ได้ อยู่ดีก็ลงข้างทางไปเฉยๆเลยนะคะ ตีลังกาก็ลงไปเลย <laughs> ถนนลึกด้วย นี่เลย ประสบการณ์เน้นๆเลยนะคะ มีอยู่มีกินก็เพราะหลวงพ่อนะคะ เกิดอุบัติเหตุก็ยังปลอดภัยอีกนะคะ สุดยอดแล้วบารมีของหลวงพ่อนะคะ องค์นี้ 1,200 บาทเนาะ แล้วก็นี่เลย สีวลีนะคะ สีวลีพิมพ์ไม่มีย่าม องค์จิ๋วนะคะ องค์จิ๋ว ข้างหลังระบุชัดเจนเลยวัดโฆสิตาราม ปีพ.ศ. 2566 นะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทเท่านั้น <coughs> วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันประมาณนี้เนาะ พี่ๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะ แอดไลน์เข้ามาทักกันเข้ามานะคะ สอบถามขอดูเพิ่มเติมได้เนาะ อันนี้เหรียญโล่นะคะ เหรียญโล่ปี อันนี้ปีอะไรเนาะ เดี๋ยวดูใหม่ก่อน ปี64นะคะ อันนี้ปี64เนาะ ปี64แบ่งบูชา 1,500 บาทนะคะ หลังหนุมานนะคะ วัดหนองตะแก้วนะคะ ยังมีแบ่งนะคะ ยกช่อฟ้าอุโบสถวัดหนองตะแก้ว อันนี้เป็นหลังยันนะคะ ปี56ปี56ใครยังไม่มีเก็บนะคะ เหรียญนี้เนาะ390 บาทนะคะ390 บาท มีค่าจัดส่งต่อครั้งนะคะ ครั้งละ50 บาทในแบบโอนนะคะ ส่วนปลายทางก็ บวกเพิ่ม70 บาทนะคะ เพราะว่ามี โดนหักด้วยนะคะ วันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เอ๋เรือนทอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ